ขอบพระคุณมากในงามๆครับกราบขออนุญาตฝากไว้สักก่อน สู้ผักกระบางงามครับ ขอบคุณครับ เธออยู่บ้านหลังโตอโนอา ฉันนอนนาบ้านเรือนเหมือนรังหนูเธอร่ำเรียนภาคเพียรได้เป็นครู ทางหดหูเศร้ามองเสียจริงเรา เธอไปเรียนฉันเป็นอามันน่าเศร้า ทางเดินเรารับว่านางต่างศักดิ์ศรี อนาคตของน้องต้องผู้ดีส่วนตัวพี่มองมนทนทำนาไว้เหลือใจลา ใจลาเห็นน้องจบคู่มาน้ำตา ยังยาวคิดเห็นข้าแต่เกี่ยวเล่นห่วมกัน โตอายนั้น
ผมว่าการเลี้ยงแพะนี่ ผมว่าตลาดบ่ตายครับ
อืม
บ่มีตายครับว่าในเมื่อว่า ถึงคนอีสานบริโภคเนี่ยแพะบ่เป็นเท่าไหร่แต่ว่าคนประเทศใกล้เคียงเคียงเฮาเขาบริโภคเนี่ยแพะเป็นหลักเลยครับผม
อืม อื มครับ
แพะแต่ค่ายก็ลองๆเขาเลี้ยงลูกเฮานะครับผม
ครับผม
ว่ามันเป็นหยังมันท้องมันไห้หรือจังใดเฮาก็ต้องดูแลตอนนั้นครับผม
ครับ
อันนี้คนมือใหม่บางทีอาจจะเอาไปเลี้ยง แล้วก็แพะห้องแพะหยังเนี่ยบางทีก็ มันปวดท้องปวดหยังเนี่ยบางทีก็ต้องศึกษาตรงนี้นะครับผมมันก็สิอาจสิแรกๆอาจสิจุกจิก
อืม อืม
อาจสิจุกจิกแบบพอเข้าใจก็สิจุกจิกนั่นนั่นนี่เนาะ
ครับ
ไปไปมาๆอยู่กับเขาโดนๆเกิดความฮักกันครับ
อ
ฮักขึ้นมาปุ๊บบ่เห็นหน้ากันก็คิดฮอดกัน
ืม ครับ
เมื่อฮอดกันก็ฮ้องใส่กันไป
อืม
<laughs> นี่มันคือมันเป็นความรักครับเกิดเป็นความรัก
ครับผม สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ผมอยู่บ้านหนองไหลครับตำบลสร้างท่อน้อยอำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญเนาะครับเนาะ พื้นที่ด้านหน้าครับ เป็นฟาร์มเล็กๆของพี่นิวัฒน์นะครับผมย้อนหลังไปผมมาถ่ายฟาร์มนี่ประมาณ10 เดือนจากประโยคบอกเล่าจากเพื่อนฝูงพี่น้องที่เลี้ยงอยู่ว่าเลี้ยงแพะแล้ว สามารถสร้างอาชีพ ให้เราได้จริงนะครับและช่องทางการขายทุกมื่นก็เปิดกว้างชัดเจน ติดตามรับชมด้วยกันครับ สวัสดีครับพี่นิวัฒน์นี่เป็นการกลับมาเยือนครั้งที่สอง
ครับสองครับผม
นะครับ หลังจากย้อนหลังไปประมาณกสิหลังนั้น10 เดือนเนาะ
10 เดือนครับ
ครับเขาไปศึกษาข้อมูลแล้วก็แนวทางในการเลี้ยงแพะมาจากไสครับพี่นิวัฒน์ครับ
เริ่มต้นก็คือ ให้ความสนใจก่อนสนใจเลยว่าการเลี้ยงแพะ
ครับ
สนใจแล้วก็ต้องไปหาศึกษาหาข้อมูล
ครับ
หาแล้วหาอีกหาแบบเบิ่งหลายๆฟาร์มครับ
ครับ
ที่เขาเจ้าเลี้ยงมาก่อน แล้วก็เขาก็มาเบิ่งที่ทางของเฮาว่ามันสิเหมาะสมตรงไหนที่ตั้งโรงเรียนห่างไกลชุมชนบ่
ครับ
เพราะว่าถ้าอยู่ไกลชุมชนมันก็บ่ดีเลี้ยงกลิ่นบ้างเลี้ยงเสียงบ้าง แต่มาไกลชุมชนยังหัวไร่ปลายนาจังซี่มันก็ดี
ครับ
อากาศก็ปลอดโปร่งแล้วก็ ชาวบ้านชาวช่องเขาก็บ่รำคาญนำครับ เลี้ยงกินเลี้ยงหยังกาอีกอย่างหนึ่งการเตรียมอาหารตอนนี้มันก็สิมีนาเมษาพฤษภาเพิ่นก็สิหว่านข้าวหว่านน้ำเนาะ
ครับ
ผมก็สิจัดการ เตรียมอาหารเป็นหญ้าหมักไว้ช่วงเขาหว่านข้าวครับหว่านข้าวแล้วก็สิบ่สามารถปล่อยแพะออกทงได้ครับผม ช่วงเขาหว่านข้าวหว่านหยังนี่ปล่อยแพะออกทงบ่ได้ก็เขาก็ต้องให้กินยืนโล่งครับ
ครับ
ช่วงนี้ไปหว่านข้าวจนถึงเกี่ยวข้าวนั่นแหละครับผม
ครับผม
ให้ยืนโล่งนะครับ หลังจากเขาหว่านข้าวแล้วเนาะ
ครับ
อันนี้ผมก็สิ ปั้นหญ้าเตรียมหญ้าหมักไว้ให้แพะอีกสัก2 เดือนนี่เพิ่นก็สิได้หว่านข้าวแล้ว
ครับ
ก็ต้องเตรียมหญ้าไว้ให้เขาก่อนครับผม อันดับแรกเดี๋ยวผมขอ อนุญาตติดเครื่องด้วยครับเด้อ
ครับผม นี่คือสิ่งที่ต้องเตรียมเนาะพี่นิวัฒน์เนาะ
ครับก็มีเครื่องปั้นหญ้าครับผม
ครับผม
อันดับแรกเป็นหัวใจหลักเลยครับ
นี่นะครับก็ หญ้าชนิดนี้เนาะพี่นิวัฒน์เนาะหญ้าที่พี่นิวัฒน์สับอยู่นี่ครับเป็นหญ้าชนิดใดครับ
อันนี้ผมเป็นหญ้าเนเปียครับผม
ครับผม
เนเปียของปากช่องครับผม
ครับผม
ก็ถนอมอาหารก็หลังจากที่ปล่อยให้กินสดบ้างสับให้กินบ้างแล้วก็ ถนอมอาหารก็คือหมักครับการหมักให้มันกินครับผม
ครับผม
หมักหน้าฝนนี่แหละครับนี่กินหน้าฝนนี่แหละครับ ช่วงหน้าฝนนี่มันไปใส่บ่ได้ลำบากฝนตกก็ต้องให้กินหญ้าหมักครับผม เวลาไปใส่ยังได้ยังก็หน้าฝนยังปล่อยได้ก็อยู่แค่ในสวนนี่ครับแล้วก็
ครับ
นอกนั้นก็ขึ้นคอกครับผมไปไกลบ่ได้ครับ
แสดงว่าปัจจัยเรื่องอาหารก็ มีส่วนสำคัญนอกจากหาได้จากธรรมชาติก็จริงอยู่เนาะพี่เนาะแต่ว่าเมื่อถึงฤดูที่เราปล่อยแพะลงเลี้ยงไม่ได้ เช่นฤดูฝน
ครับ
เนาะพี่เนาะกับภูมิพื้นที่จำกัด
ครับผม
เขาก็ต้องเตรียมความพร้อมในด้านนี้อยู่บ่ครับพี่
เฮาต้องเตรียมอาหารในความพร้อมของเฮาครับผม เพราะว่าถ้าถึงฤดูฝนจริงๆ นี่ ถ้าเฮาบ่เตรียมไว้นี่ มันจะลำบากเฮา เวลาเฮาออกไปหากระถินหาหยังช่วงนั้นก็กระถินเปียกเฮาก็ให้กินบ่ได้
ครับ
มันก็ลำบากตอนนั้น เฮามีหญ้าหมักตอนฝนตก 2 วัน 3 วันนี่ เฮาก็สบายไป
ครับผม
เฮาก็สิได้ให้ยืนลงตลอด เฮามีฟางให้กิน มีหญ้าหมักให้กินครับ
อ๋อ ครับ
ครับผม
นะ นี่แหละเนาะครับ ต่อไปก็จะได้ซักถามรายละเอียดต่างๆ ช่วงนี้ได้เวลาอาหารของน้องๆ เนาะครับเนาะ
ครับผม
พี่น้องก็จะได้รับชมบรรยากาศน้องๆ แพะลงมา ผมจะสอบถามสอดแทรกสาระเข้าไปในการถ่ายทำเนาะครับเนาะ ให้พี่น้องได้เห็นแพะเห็นหยังนำจากพี่นิวัฒน์ละครับ ติดตามครับ อ้าว เหนือสิ่งอื่นใดต้องความขยันละครับ ใจรักความขยันทดลองทำนะครับ อาชีพทุกอย่างจะพาพี่น้องไปสู่ความสำเร็จนะครับ เห็นเพิ่นเลี้ยงนี่ก็บ่แม่นของง่ายนะครับ ที่พามาถ่ายนะครับผม ถ้าเฮ็ดได้เป็นกิจวัตรประจำวันแบบนี้ทุกมื้อนะครับ เฮาก็จะประสบผลสำเร็จได้ง่ายนะครับผม ปัจจัยเรื่องอาหาร การดูแล เอาใจใส่นะครับ พี่นิวัฒน์เพิ่นก็บอกว่ามันจะซึมซับเป็นกิจวัตรประจำวันของเฮาเนาะพี่เนาะ
ครับผม อันนี้ก็ต้องเลี้ยงแล้วก็ต้องรักครับผม
ครับ นี่นะครับ หญ้าชนิดนี้คือหญ้าเนเปียร์ปากช่องนะครับ พี่เพิ่นก็ว่าสามารถกินสดแล้วก็หมักไว้ถนอมอาหารไว้ได้เนาะพี่เนาะ ฤดูฝนนะครับ ฤดูแล้งจังซี่เนาะ หญ้าทางธรรมชาติหายากเนาะพี่เนาะ ค่อนข้างจะหายากครับ ครับ ทางหญ้าแล้วเพิ่นก็มีอีกอย่างหนึ่งเนาะครับ ผสมเข้าไปในหญ้าก็ซอยเพิ่มโปรตีนในอาหารเนาะพี่เนาะ อันนี้แม่นหยังครับพี่นิวัฒน์ครับ
อันนี้กากถั่วเหลืองครับผม
ครับผม ประโยชน์หลักๆ ของเพิ่นที่เฮาเสริมเข้าไปมีหยังแหน่พี่นิวัฒน์
ก็ช่วยให้อ้วนแล้วก็ผิวมันผิวดีครับผม
ครับ
แข็งแรงครับ
ก็เล็กๆ น้อยๆ นะพี่เนาะ ผสมผสานกันเข้าไปครับ
ก็เสริมนิดๆ หน่อยๆ ครับผม มันบ่ได้กินทุกวันครับผม คือว่าอาทิตย์หนึ่งสักสองครั้งก็ได้ครับ
ครับผม
ครับผม
อีกอย่างหนึ่งก็มีอีกอย่างหนึ่งที่พี่เพิ่นใส่นะครับ ทุกอย่างนำมามิกซ์มารวมกันเนาะพี่เนาะ อันนี้แม่นหยังครับพี่นิวัฒน์ครับ
เป็นอาหารข้นครับ สำหรับไอ้แม่ท้องแม่ลูกอ่อนครับผม บำรุงครับ
ครับ ผสมกับหญ้าสดให้เพิ่นกินได้เนาะพี่เนาะ
เพราะว่ามันต้องบำรุงครับผม ว่าให้เวลาให้นมให้หยัง
ครับ
แต่แม่ท้องก็ได้บำรุงครรภ์ไปด้วยครับ
ครับผม
นอกจากเขาใส่ยาแล้วเขาก็ต้องมีอาหารเสริมครับ
ครับ มันควบคู่กันไปเนาะครับเนาะ
ควบคู่กันไปพวกนี้
ครับ
แล้วมันก็บ่ได้กินแบบหลายเท่าไหร่ครับ ก็คือให้กินนิดหน่อยครับผม
ครับผม ได้เวลาอาหารครับ น้องๆ ด้านบนก็จะลงมากินอาหารนะครับ ที่พี่เพิ่นเตรียมไว้ให้นะครับ นี่ก็เป็นกิจวัตรประจำวันทุกมื้อแหละครับ ที่เพิ่นปฏิบัติอยู่ โอ้ รอบนี้เยอะเลยครับ รอบนี้แพะของเพิ่นเยอะพอสมควรครับ สลับกันครับ ใบไม้ใบหญ้านี่ครับ ใบสะมังนะครับ นี่ครับเนาะ
ครับ ใบสะมังครับผม
สะมังมั่งมี
เพราะว่าไอ้ช่วงนี้กระถินเป็นเพลี้ยครับ กระถินก็หายาก
โอ้
ก็เลยต้องเปลี่ยนใบไม้ให้กิน
มาแล้วแต่พื้นที่เนาะ
ครับ แล้วแต่พื้นที่
บางหม่องของพ่อสมพรจังซี่ ผมไปถ่ายมันหลายของเพิ่นนะครับ
ครับผม แพะรุ่นแรกครับ ที่เพิ่นให้ผลผลิตมา
ครับ
เรียบร้อยก็รุ่นใดใหญ่ก็ทยอยเอาออกครับผม เหลือรุ่นน้อยครับ
ครับ
ก็หลังจากรุ่นแรกออกมาเบิด รุ่นที่สองกำลังตั้งท้องครับ ก็สิทยอยออกมาเรื่อยๆ หลังจากเมษาก็จะออกครับ
ครับ
เพราะมันจะออกมาเป็นเรื่อยๆ ครับ
แสดงว่าแพะหลังจากเพิ่นคลอดแล้วเนาะพี่เนาะ
ครับผม
รอบต่อไปนะครับ เพิ่นผสมพันธุ์ได้นี่อยู่ที่ประมาณจักเดือนครับพี่นิวัฒน์
ที่แพะของผมที่ผสมพันธุ์ได้ก็คือ อยู่ที่การดูแลรักษาพันธุ์พร้อมครับผม
ครับ
ว่าให้ความสมบูรณ์เขาส่ำใด แต่แพะสมบูรณ์
ครับ
ความเจริญ ความสืบพันธุ์ของเขาก็อยู่หลังจากคลอดลูกแล้วประมาณเดือนครึ่งถึง 2 เดือนมันก็ผสมพันธุ์แล้วครับผม แล้วก็สิให้ผลผลิตต่อเนื่องครับ
อันนี้จากที่เพื่อนฝูงแนะนำเนาะ พี่น้องเขาแนะนำ
ครับ
ถ้าเอามาทดลองเลี้ยงจริงก็เป็นไปตามที่เพิ่นบอกคืนบ่ครับ สำหรับแพะ
ครับผม ตามที่ศึกษามา ตามที่เพื่อนๆ แนะนำมาเนาะ
ครับ
ในกลุ่มเลี้ยงแพะต่างๆ ที่เขาเป็นร่วมในกลุ่มเขา
ครับ
เคยสอบถามในทั้งเฟซทั้งหยัง สอบถามกันในหมู่กลุ่มเลี้ยงแพะ
ครับ ครับ
เขาก็ให้คำแนะนำมาเกิดดีทุกฟาร์มที่ให้คำแนะนำ
ครับ
แล้วก็เขาก็ปฏิบัติตามเขาแน่ ของเขาแน่ ของเขาบ้าง
ครับ
เอามาผสมผสานกันแล้วก็มันก็ได้ผลผลิตออกมาก็โอเคครับผม มันก็ได้เป็นตามที่เขาแนะนำคือกัน
ครับ
ที่เพื่อนๆ ในกลุ่มแนะนำ
ครับผม
ก็ไปช่องทางตลาดก็ไปได้
ครับ
ช่องทางตลาดนี่มันก็สิมีอยู่ตลาดส่งออกของหลักๆ ฟาร์มใหญ่เขาเนาะ
ครับ
เพิ่นจัดส่งออก แล้วก็ตลาดรองๆ มาก็เป็นตลาดพื้นบ้าน พื้นบ้านก็คือ พวกเกษตรกรที่อยากจะเลี้ยงต้องการพวกแม่พันธุ์พ่อพันธุ์
ครับ
ผมก็พยายามสิแบ่งให้ครับผม ว่าถ้ามีหลายผมก็แบ่งให้ได้ ตรงนี้ก็ราคาก็ย่อมเยาครับผม
ครับผม เสริมต่อจากพี่นิวัฒน์เนาะ พี่น้องก็จะฮู้ช่องทางการตลาดเนาะพี่เนาะ เอาเป็นช่องทางใหญ่ๆ หลักๆ เนาะพี่เนาะ มันเป็นช่องทางจังไดครับ
ช่องทางใหญ่ๆ หลักๆ ก็คือเป็นสายชั่งกิโลครับผม เป็นแพะขุนครับชั่งกิโลครับ
ครับ
ส่งนอกครับผม
ครับผม
ส่งทั้งตลาดทั้งบ้านทางอีสานเฮา ทั้งตลาดทั้งเวียดเนาะ
ครับ
แล้วก็ทั้งเวียดนามพุ้น แล้วก็จีน แล้วก็ลาวครับ
ครับ
ตอนนี้ที่ 2-3 มื้อมานี่ได้ยินข่าวว่าตลาดแพะกำลังดีดตัวขึ้นครับ
ครับ
กำลังปรับตัวขึ้นอย่างกำลังจะแรงอะครับผม
ครับผม
ตอนนี้เกษตรกรกับชาวบ้านเพิ่นก็จะเลี้ยงนำแล้ว ผมก็เลยต้องเตรียมแม่พันธุ์พ่อพันธุ์ไว้ครับ
ช่องทางที่สองคือเท่าที่พี่เว้าก็คือชุมชนที่เห็นเราเลี้ยง
ครับผม
เนาะ ตลาดย่อยลงมานะครับ
ตลาดย่อยลงมาก็เป็นชุมชนครับ เห็นได้ว่าผมเฮ็ดได้ แถวหมู่บ้านข้างๆ บ้านใกล้เรือนเคียง เพิ่นมาเบิ่ง
ครับ
เพิ่นก็อยากเลี้ยงนำ เพิ่นก็สิมาขอแบ่งแม่พันธุ์นำครับ
ครับผม
อันนี้ก็คือตลาดย่อมตลาดบ้านเฮา
ครับ
ถ้าตลาดหลักก็คือตลาดส่งออกครับผม
นี่คือช่องทางการตลาดนะพี่เนาะ
ครับผม
ต่อไปเนาะพี่เนาะ สำหรับนะครับ เกษตรกรเนาะ
ครับ
ผู้ที่ต้องการจะเลี้ยงนะครับผู้ที่ต้องการจะเลี้ยงนะครับ
ครับ
ปัจจัยทุกอย่างที่พี่เฮ็ดมากับระยะเวลาเกือบเข้าปีเนาะ
ครับผม
สิ่งที่พี่ให้ความสำคัญเป็นอันดับต้นๆ เนาะ
ครับผม
มีอย่างไรครับพี่นิวัฒน์ครับ
สิ่งที่ให้ความสำคัญระดับต้นๆ ในการเลี้ยงแพะนะครับผม
ครับ
เอาใจใส่ดูแลก่อนอันดับแรก
ครับ
แล้วก็อันดับที่สอง เรื่องอาหาร
ครับ
เรื่องอาหารนี่ก็สำคัญครับ หนึ่ง เราก็ศึกษาว่าแพะเขากินหยังได้บ้าง
ครับ
ประเภทใบไม้นี่ แพะมันก็กินได้หลากหลายก็จริงอยู่ ในบางใบนะ ก็มันกินแล้วท้องอืด ท้องเสียจังซี่
ครับ
เฮาก็ต้องศึกษา บางทีเฮาก็หลีกเลี่ยงจากตรงนี้นำ
ครับ
แล้วก็พื้นที่การเลี้ยง เฮาก็ต้องว่าเฮามีพื้นที่กว้างขนาดไหน หลังจากเก็บเกี่ยวแล้ว ฤดูเก็บเกี่ยวแล้ว พื้นที่ของเฮามีนาพี่นาน้องใกล้เคียงกันนี่
ครับ
เพิ่นปล่อยให้รกร้าง เฮาก็ขออนุญาตปล่อยแพะลงไป
ครับ
พี่น้องเฮาก็บ่หวงดอกครับ เพิ่นก็ให้ปล่อย ก็นอกจากฤดูไอ้ลงไฮ่ลงนาก็เฮาต้องกักขังของเฮาเองครับผม
ครับผม
นี่คือสิ่งสำคัญครับ
นะครับ
การดูแลของเฮาให้ดีที่สุด จะไปรบกวนชาวบ้านเขาตอนฤดูเพาะปลูกครับ
ครับผม
ครับ
สิ่งแวดล้อมเนาะพี่เนาะ เขาเอิ้นว่าสิ่งแวดล้อมเนาะครับเนาะ
ครับ
เอาใจใส่ดูแลเพิ่นนะครับก็คือปัจจัยเริ่มต้นที่พี่ให้ความสำคัญเนาะ
ครับผม ครับ
ต่อไปนะครับ อาการเจ็บป่วยของแพะที่ควรใส่ใจดูแลเป็นอย่างดี มันเริ่มต้นจากไหนครับพี่นิวัฒน์ครับ
เริ่มต้นการเจ็บป่วยของแพะนะครับผม มันอยู่ที่การให้อาหารการกินของเฮาคือกันครับผม
ครับ
อย่างถึงฤดูปล่อย หลังจากเก็บเกี่ยวแล้วนะ เฮาปล่อยนี่ เฮาก็ต้องเบิ่งเวลาการที่ปล่อยลงท่งเนาะ
ครับ
ปล่อยตามท่งนาตามหยังนี่ เฮาก็ต้องเบิ่งว่าหมอกเยอะบ่ ถ้าหมอกเยอะ เฮาก็รอจนน้ำหมอกมันแห้งครับ
ครับ
น้ำหมอกแห้งเฮาค่อยปล่อย อาจจะเป็น 9 โมง 10 โมงครับอาจจะได้ปล่อย
ครับ ครับ
หลังจาก 9 โมง 10 โมงปล่อยไปแล้ว มันก็กินอยู่ประมาณ 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมง ก็มาพักคอกครับ
ครับ
ก็สิมีพวกหญ้าหมักหรือว่าอาหารเสริม
ครับ
ให้ตอนเข้าคอกครับผม มากินน้ำกินท่าพัก พักแล้วก็เสริมแหน่ก็กินบ้าง กินบ้างแล้วก็ บ่ายๆสัก4 โมงเขาก็สิออกไปกินอีกแล้วครับช่วงฤดูปล่อยทุ่งได้นะครับเนาะ
ครับ ครับผม
แต่ช่วงฤดูปล่อยทุ่งก็จะเป็นแบบ4 โมงกับ5 โมงก็มันก็เข้า
ครับผม
ครับประมาณนี้ครับไปกินชั่วโมงหนึ่งกับเขาครับ แล้วก็สิมากินฟางอยู่บนคอกครับที่เตรียมให้มันก็คือมีฟางมีหยังอะครับปกติให้เขาเคี่ยว
ครับ
แล้วมีฟางมีน้ำให้ นะครับผม
ฟางนี่ซอยในระบบการย่อยบ่พี่เลี้ยงได้
ครับผมมันเป็นมาม่าครับ มันเป็นมาม่า
ครับผม
ญี่ปุ่น มันก็คือว่าพวกสัตว์เคี้ยวเอี้ยงเนี่ยมันก็สิอยู่บ่สุขเนาะ
ครับ
กินนู่นกินนี่มันก็ดึงกินทีละเส้นสองเส้นอะนะครับผมมันก็บ่ได้กินหลายคืองัวคือควายดอกแต่มันก็กินไปเรื่อยๆ
ครับ
มันเป็นสัตว์เคี้ยวเอี้ยงกินบ่หลายครับผม
นะครับ ต่อไปนะครับ จากที่เลี้ยงมา10 เดือนก็จากสอบถามพี่ก็ได้ แบ่งๆขายไปได้แล้วนะครับเนาะ
10 เดือนนี่ผมก็ มีรายได้รวมๆแล้วเนาะก็อยู่20,000กว่าบาทเกือบ30,000ครับผม คือผลตอบแทนของผมอันเนี้ยมันเป็นดอกเบี้ยผมครับ
ครับ
ต้นทุนผมยังคือเก่าครับ ต้นทุนผมยังคือเก่า
ครับ
นั่นคือเป็นดอกเบี้ยของผมที่ไปครับ นี่คือธนาคารมีชีวิตครับผม
ครับ ต้นทุนนี่ก็หมายคือว่าแพะตัวเมียที่เขายังเหลืออยู่
ยังเหลือครับ
สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตไปเขาดูแลดียาวนานขนาดใด
ก็แม่หนึ่งแม่นี่ ผมเคยถามพวกเพื่อนๆเนาะก็เขาสิให้อายุการใช้งานอยู่ประมาณ10 ปีครับ10 ปีนะโดยประมาณนะครับผม
ครับ
อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการดูแลของเขาพร้อม
ครับ
ว่าเขาสิอยู่ใน ยาวนานแค่ไหนว่าอาจจะเจ็บป่วยหรือหยัง
ครับ
การเจ็บป่วยก็สิมีช่วงหน้าฝนช่วงหน้าหนาวนี่ครับ
ครับ
มันสิลำบากนิดนึงสำหรับคนเลี้ยงแพะ
ครับ
ตรงนี้เขาก็ต้องเอาใจใส่ให้ความอบอุ่น
ครับ
บางทีการก่อไฟนี่อาจจะก่อห่างๆเนาะเวลาหน้าหนาวหน้าฝนนี่ว่าเอาไอร้อนมันเข้าไปในคอกครับ เพราะว่ามันแพะนี่มันชอบความร้อน
ครับ
มันบ่ค่อยชอบหนาวครับผม แต่ว่าอาจจะมาดังตรงเนี้ยนี่ห้อยผมดังไฟหนาหนาวนี่ผมดังตรงนี้เลยครับ
บริเวณนี้นะครับเนาะ
ผมอยู่พุ่นผมดังตรงนี้
ครับ
แล้วความร้อนนี่มันจะค่อยปลิวไป
อ๋อครับครับ
มันก็จะให้ความอบอุ่นของแพะครับผม
บ่แม่นเอาไปสุมใกล้ๆเพิ่นเนาะครับเนาะ
ครับผม
นี่
เป็นยงสี่ครับ
ครับผม
อันนี้ผมก็โชคดีของผมก็ได้พ่อพันธุ์มากอะมีพ่อพันธุ์ผมก็บ่ต้องไปเฮ็ดพ่อพันธุ์เนี่ย ผมมีแม่พันธุ์ผมมีพ่อพันธุ์เรียบร้อยอันนี้ก็มีแต่ลูกๆมันเลย
ครับ
กินหญ้ากิน <laughs> มีแต่ลูกครับ
ส่วนที่ขายไปคือดอกเบี้ยอย่างพี่เพิ่นว่าเนาะ
ครับเป็นดอกเบี้ยครับ
นี่ก็คือธนาคารมีชีวิตแบบพี่เพิ่นว่าเนาะ
ครับผม
นะครับ ตัวเมียก็ยังแม่พันธุ์ข้างต้นเขาก็ยังเหลือไปคือเก่า
คือเก่าครับ
ครับผม
เหลือเก็บไว้คือเก่าแม่พันธุ์10 โตกับ10 โตคือเก่า
ครับผม
ส่วนที่ออกไปก็คือออกไป
ครับ
ก็คือเป็นดอกเบี้ยเฮา
ครับ
ครับ
เนาะพี่กะ นั่นคือข้อดีต่างๆที่เฮาพบมาเนาะ
ครับ
แล้วพี่มาเลี้ยงมานี่10 เดือนนะครับ อาการ ที่พบในแพะอาการที่พบในแพะนะครับเอิ้นเป็นเพิ่นว่าอาการเจ็บป่วยเนาะเอิ้นแบบบ้านเฮาเนาะ
อาการเจ็บป่วยของแพะบ่จะอยู่หน้าฝนครับ ดูแลตอนหน้าฝนครับ
ครับ
ดูแลสุขภาพแพะให้ดีตอนหน้าฝน หน้าฝนนี่มันสิมีอากาศอยู่ตั้งมื้อหนึ่งอาจจะมีอยู่3ฤดู4ฤดูครับผม
โอ้
มีร้อนมีหนาวฝนตกแบบอากาศเย็นฉับพลันจังซี่ครับแพะมีการเจ็บป่วยการเป็นหวัดหวัดก็คือบางทีเป็นหวัดไข้ชักเป็นพวกนี้ครับต้องเฮาต้องศึกษาเรื่องยา
ครับ ครับ ครับ
ต้องเตรียมยาให้พร้อม บ่เข้าใจก็สอบถามพวกในกลุ่มเลี้ยงแพะนำกัน
ครับ
กลุ่มเลี้ยงแพะเขาก็ให้คำแนะนำดีแต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่มว่าเขาใช้ยาตัวใดหาย
ครับ
เขาก็ลองศึกษาเบิ่งแล้วก็ถ้าเขามีติดฟาร์มไว้เป็นดีที่สุดครับว่าตอนกลางคืนมานี่ เขาไปหาปศุสัตว์บ่ทัน
ครับ
เขาต้องช่วยเหลือตัวเองตรงนั้นครับ
ครับผม
ครับผม
ผมจะตามเป็นข้ออะไรกันเนาะหน้าฝนพบบ่อยที่สุดเนาะ
ครับ
หน้าฝนหน้าหนาวถ้าเป็นโรงเรือนนะครับการป้องกันนะครับการป้องกันหน้าฝนเขาจัดการยังไงพี่นี่บัด
โรงเรียนหน้าฝนผมสิมีผ้าบลูชีทเนาะ
ครับ
ใบสีฟ้านะ
ครับ
ปิดกันลมครับกันฝนแต่ผมก็สิมีมุ้งกางกันยุง
โอ้ครับ
อันนี้คือเฮาต้องปกป้องของเฮาก่อน
เซฟเนาะครับเนาะ
เซฟของเฮาครับ
ต่อไปถ้าฝนตกเนาะพี่เนาะเฮาควรจะปล่อยแพะลงบ่พี่
ฝนตกนี่แพะบ่ชอบฝนครับแค่ฝนตกนิดมันก็แล่นเข้าคอกครับ ก็เลยหน้าฝนนี่ก็คือยืนคอกยืนโล่งครับ
ครับ
เลี้ยงยืนโล่งส่วนมากจะ 80% ยืนโล่งครับ
ครับ
อีก 20% ก็ปล่อยแค่ไอ้รอบๆนี่ครับผม
ครับผมต่อไปเรื่องอาหารใบไม้ควรจะมีความชื้นบ่ครับสำหรับหน้าฝน
หน้าฝนนี่ บ่ให้มีความชื้นเป็นใช้ได้ครับผม เพราะว่าถ้าแพะกินอาหารที่มีน้ำเยอะ ทำให้ท้องเสีย
ครับ
ถ่ายท้องครับขี้เหลวครับ
ถามว่าหลีกเลี่ยงบ่ได้เนาะพี่เนาะคือว่าเฮาไปตัดมาเฮาควรจะ จัดการจังได๋จังให้แพะกินได้เพราะมันเปียกสมมุติว่ามันเปียกจังซี่แหละ
สมมุติว่า ถ้าฝนตก ทั้งวันจังซี่
ครับ
ครึ่งมื้อจังซี่ บ่สามารถไปเกี่ยวหญ้าตัดหญ้าได้ ผมก็ให้กินหญ้าหมักแทนครับกับฟาง
โอ้ครับ
เพราะว่ามันให้กินหญ้าเปียกบ่ได้ครับ
ครับ
มันถ้าเป็นควายเป็นงัวนี่มันกินหญ้าเปียกได้เนาะ มันใหญ่
ครับ
ใหญ่อันนี้ของเฮาแพะมันน้อย
ครับ
มันกินหญ้าเปียกกับเขาบ่ได้กินปุ๊บก็ท้องเสียท้องหยังเฮาก็ต้องมาดูแลรักษาลำบากตรงนี้
ครับ ครับ
เฮาก็ต้องรอให้หญ้าแห้งค่อยไปเกี่ยวมาให้กินอยากเข้าไปเกี่ยวมายังมันหมาดเฮาก็มาเพิงก่อนให้คือให้มันแห้ง
โอ้ตากก่อนเนาะครับเนาะ
ตากสักหน่อยนึงก็ ให้หญ้ามันหมาดแล้วก็ให้กินก็ได้ครับ
ครับผม
ครับ นี่คือการป้องกันของเฮาครับ
ครับผม ประมาณนี้พี่น้องได้รับฟังนะครับเนาะ เน้นป้องกันไว้ก่อนนะครับ
ครับป้องกันของเฮาไว้ก่อน
เล็กน้อยๆเฮาบ่เสี่ยงดีกว่านะพี่เนาะ
ผม
ครับผม นี่แหละครับต่อไปนะครับ จากพี่เลี้ยงมา10 เดือนเนาะก็ได้แบ่งขายไปแล้ว
ครับ
พี่ว่าช่องทางในการเลี้ยงแพะนะครับมันจะเอื้อประโยชน์ส่งประโยชน์ให้เฮา ไปข้างหน้านะครับ พี่คิดว่าไปได้ไกลบ่ครับสำหรับการเลี้ยงแพะครับ
ผมว่าการเลี้ยงแพะนี่ ผมว่าตลาดบ่ตายครับ บ่มีตายครับ ว่าในเมื่อว่า ถึงคนอีสานบริโภคเนื้อแพะบ่เป็นเท่าใด แต่ว่าคนประเทศใกล้เคียงเคียงเฮาเขาบริโภคเนื้อแพะเป็นหลักเลยครับผม
ครับ
เฮาก็สิไปเน้นการส่งออก
ครับ
ครับผม
โอ้
อันนี้คือข้อดีของเฮาว่า ต่อไป อนาคตต่อไปภาคอีสานนี่จะบ่กินงัวก็ได้ครับ หันมากินแพะครับผม มันถูกกว่างัวครับ
ครับผม
เนี่ยมันก็อร่อยกว่าเด้
ครับ
กินแล้วก็แซ่บกว่างัวเด้
อันนี้ยืนยันครับ ผมทดลองแล้วนะครับเด้อ
แซ่บครับ
ผมทดลองแล้ว
แซ่บครับ
สำหรับเนื้อแพะก็เนื้องัวเฮาดีๆนี่แหละครับ
ครับ เนื้องัวครับ
แต่ว่าแบบพี่เพิ่นว่า โอ้ ถึงช่องทางอีสานเฮาในการบริโภคจะยังบ่ทันเยอะ
ครับ
แต่ว่าพื้นที่ประเทศเพื่อนบ้านเฮาหรือภาคใต้ภาคหยังที่เพิ่นเลี้ยงกันอยู่ เพิ่นก็นิยมบริโภค ฉะนั้นตลาดมันก็จะไปได้อยู่เนาะพี่เนาะ
ได้ครับ ไปได้ครับ ผมมองแล้วว่าไปได้อีกไกลยาวนานเลยครับ เพราะว่าคล้ายๆกับเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเนี่ยครับ บริโภคงัวควายเฮา
ครับผม เอาสรุปเลยครับพี่นิวัฒน์ อยากเว้าหยังเว้าเลยครับ
สรุปเนาะ เกษตรกรผู้ใดสนใจอยากจะเลี้ยงแพะเนาะ
ครับ
ก็ลองศึกษา แล้วก็ศึกษาเสร็จ ก็ลองไปคำนวณดูก่อน ศึกษาแล้วก็คำนวณตรึกตรองให้ดี
ครับ
แล้วก็ถ้าจะเอาไปเลี้ยง เฮารักลูกเฮาจั่งใด เฮาก็ต้องเลี้ยงแพะเฮาแบบนั้นแหละครับ เอาใจใส่แบบนั้นแหละครับผม
ครับผม
มันร้อนมันหนาว เฮาก็ต้องดูแลให้ความอบอุ่นเขา
ครับ
หิวก็ต้องให้
ครับ
ครับ อันนี้ก็คือเลี้ยงแพะ คล้ายๆก็ลองๆ เขาเลี้ยงลูกเฮานั่นแหละครับผม
ครับผม
ว่ามันเป็นหยัง มันฮ้อง มันไห้หรือจั่งใด เฮาก็ต้องดูแลตอนนั้นครับผม
ครับ
อันนี้คนมือใหม่บางทีอาจจะเอาไปเลี้ยง เอาไปเลี้ยงแล้วก็แพะฮ้องแพะหยังเนี่ย บางทีก็มันปวดท้องปวดหยังเนี่ย บางทีก็ต้องศึกษาตรงนี้นะครับผม มันก็สิอาจสิแรกๆอาจสิจุกจิก อาจสิจุกจิกแบบบ่เข้าใจก็สิจุกจิกนั่นนั่นนี่เนาะ
ครับ
ไปๆมาๆอยู่กับเขาโดนๆ เกิดความฮักกันครับ ฮักขึ้นมาปุ๊บ บ่เห็นหน้ากันก็คิดฮอดกัน
ครับ
มาฮอดกันก็ฮ้องใส่กันไป <laughs> นี่มันคือมันเป็นความรักครับ
ครับผม
เกิดเป็นความรักเกิดขึ้นมาเลยครับ ในการเลี้ยงแพะครับ
ครับ มื้อนี้ก็ขอบคุณพี่นิวัฒน์กับพี่ผู้หญิงนะครับเนาะ
ครับผม
ด้านโน้นนำครับ กับทุกๆท่านเนาะ ครอบครัวแหละครับ ที่เอื้อเฟื้อให้ผมถ่ายทำครับ อย่าลืมเข้ามาติดตามกำลังใจเนาะครับเนาะ
ครับผม
ให้พี่นิวัฒน์แล้วก็ผมได้ให้มีกำลังใจในการทำคลิปเนาะพี่น้องเนาะ
ครับผม
ได้นำเสนอเรื่องราวต่างๆ ในการเลี้ยงแพะ แต่ละฟาร์มแต่ละหม่องอาจจะบ่คือกัน แต่ก็บ่ได้ถึงกับแตกต่างกันมากนะครับผม ให้พี่น้องรับชมครับ ให้พี่นิวัฒน์ติดช่องทางการสื่อสารการติดต่อไว้เนาะพี่เนาะ เพื่อพี่น้องสนใจ ช่วงนี้ครับพอมีแบ่งปันบ่ครับพี่นิวัฒน์
ตอนนี้ผมพอมีแบ่งอยู่ครับ แม่พันธุ์
ครับ
แม่พันธุ์ท้องครับ มีแบ่งให้ครับผม
ครับผม
อันนั้นครับจะมาเบิ่งนะครับ
ครับ
ช่องทางการติดต่อผมก็ มีทั้งอยู่ในเฟซนะครับ ว่าเฟซบุ๊กในกลุ่มเลี้ยงแพะ แล้วก็
ครับ
แล้วก็มีเบอร์โทรศัพท์ครับผม
ครับผม
ก็เบอร์โทรศัพท์ก็ 089 ครับ
ครับ
686 5524 ครับผม
ครับผม พิกัดกับบ้านหนองไหลเนาะพี่เนาะ
พิกัดที่อำเภอหัวตะพาน บ้านหนองไหลครับ ครับ ตำบลสังทองนี่แหละครับ
ครับผม หาบ่ยากครับ ติดถนนใหญ่นะครับ บ้านเพิ่นก็สอบถามเข้ามาได้
ครับผม
มื้อนี้ผมกับพี่นิวัฒน์ลาไปก่อนครับผม
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ